สวัสดีค่ะ พามาเก็บพริกในฟาร์มนี้อีกแล้วนะคะ ก็มาดูว่ามีอะไรบ้างในฟาร์มนี้ ตรงนี้เขาปักป้ายเอาว่า Ghost ก็คือ Ghost Chili ค่ะ ตรงจุดนี้คือ Ghost Chili แต่ว่ามาแต่ละครั้งมันจะไม่เจอลูกแดงๆ เพราะคนพวกนั้นเขาจะเก็บลูกแดงๆไปเกือบหมดแล้วค่ะ แล้ววันนี้ตรงข้างหน้าที่เป็นร้านขายผักพืชของเขาค่ะ ไม่มี Ghost Chili เลย อาทิตย์ที่แล้วนี่ยังมีตั้งหลายถังค่ะ ไหนลองชิมดิ โอ้โห อือหือ ขอโทษนะคะ ที่ต้องบ้วนน้ำลาย มันเผ็ด เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูข้างใน เพราะว่า ขอเก็บลูกแดงๆก่อน เดี๋ยวไม่ทันพวกเขา แสบลิ้น Ghost Chili เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเผ็ดอันดับหนึ่งของโลกนะคะ แต่ทุกวันนี้มันลดลำดับลง เพิ่งรู้ว่าพริก Carolina Reaper นะคะ กับอีกแบบหนึ่งที่เผ็ดที่สุดในโลกค่ะ เขาตัดต่อสายพันธุ์มาใช้ในวงการแพทย์นะคะ ไม่ได้มีจุดประสงค์มาใช้ <laughs> ในการทำอาหาร แต่ว่าคนก็เอามาทำอาหารนะคะ แต่ว่ามันเผ็ดมากๆ นี่อยู่ตรงดินไม่เก็บ มีน้องบางคนบอกว่าขอเมล็ดพันธุ์มาปลูกได้ไหมค่ะ จะเก็บเอาไว้ให้นะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าเม็ดหนึ่งเนี่ยมีเมล็ดเยอะหรือเปล่า โอ้โห มาก็ยังไม่เจอสีแดงเลยค่ะ เพราะคนเข้ามาเก็บก่อนแล้ว ไม่มีเลย พริกอันเนี้ยค่ะ คนมาเก็บบ่อย เก็บเยอะด้วย อย่างนี้ก็ไม่อยากจะเก็บไปเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเผ็ดไหนลองชิมเม็ดอ่อนๆสิคะจะไม่เหมือน Carolina Reaper อันนั้นค่ะกัดควบแรกนะ ร้อนทั่วลิ้นเลยค่ะ อันนี้ยังเผ็ดน้อยกว่า หายาก แดงๆมันก็จะมีแต่จากต้นที่เหี่ยวค่ะ เนี่ยอย่างพวกเนี้ย ไม่รู้ว่าแก่หรือเปล่า เพราะว่าใบเหี่ยวแล้ว ขายดีจังเลย นี่ไม่ได้มารับจ้างเก็บพริกนะคะ คือมาเก็บพริกเพื่อที่จะเก็บแล้วเอาไปจ่ายเงินนะคะ โหไม่มีเลย ได้แค่นี้ค่ะวันเนี้ย ไหนลองไปดูตรงนั้นที่แดงๆว่าใช่ไหม ถ้าตาลายก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่า เดินมองแต่พริกลืมจ้องที่โทรศัพท์ มันเป็นต้นที่เหี่ยว โอ้ทำไมขายดีแบบนี้เนี่ย พริกตัวเนี้ยไม่มีจริงๆค่ะ เมื่อกี้ก็ทำหล่นไปลูกหนึ่งได้อยู่แค่เนี้ย ได้แค่นี้จริงๆ Excuse me, this one ghost chili?
Chili?
Hot?
I'm not sure, I'm not sure.
พวกมาซื้อนั่นแหละค่ะ
The hot one is down there.
Chili, chili.
Oh, chili is a long one. I think.
No, no, no. I mean this one is ghost chili hot.
Yeah.
Okay, thank you. นี่ยังได้อยู่ โอ้ขายดีมากเลยอ่ะ ไหนลองชิม เก็บมาชิมดีกว่าค่ะ เพราะเดี๋ยวมันไปปนกัน กลัวจะไม่เผ็ด ชิมลูกนี้ก็ได้เนี่ยค่ะ ชิมเม็ดเนี้ย ดูสิกัดสองกวบเพิ่งจะเผ็ด เนี่ยค่ะ กัดสองกวบแรกไม่เผ็ดเลยไหนลองอันนี้สิ เผ็ดแต่ว่าไม่เท่าแคโรไลนาเลย ค่ะขายดีจังรู้เลยได้แค่เนี้ยค่ะ ก็ไม่รู้ว่ามีอยู่กี่เม็ด ไม่มีจริงๆนี่ ขอชิมอีกครั้งหนึ่งเถอะ มันไม่ได้เผ็ดสะใจค่ะ ไม่เผ็ดแบบ ฝั่งนั้นอันนี้ไม่น่าจะใช่ อ๋อ เมื่อกี้สองคนเขาเก็บจากแปลงนี้แหละค่ะ อ๋อ อุ้ยนี่ไง นี่ นี่ ขอชิมหน่อยนะ ว่าเผ็ดไหม ไม่เผ็ดค่ะ เขาก็ปักป้ายว่าโกดนะคะ โกด ดกนะ เนี่ยค่ะ ดก งั้นชิมอันนี้อีกครั้งหนึ่ง ไม่เผ็ดเลย มันไม่เผ็ด ชิมอีกครั้งนะคะ สู้แคโรไลนารีเพอร์ไม่ได้เลย สักนิดนึงค่ะ จะไปดูอีกฟาร์มหนึ่งว่า Ghost Chili เขา มีไหมค่ะ ฟาร์มที่จะไปเก็บผักปลังค่ะ อ๋อ ไหนลองดูชิมเหี่ยวๆนี่สิคะเผ็ดไหม ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดค่ะ สงสัยมันกลายพันธุ์แล้วแน่ๆเลยเนี่ย มันคงกลายพันธุ์ค่ะ เขาก็ปักป้ายเอาว่า Ghost เดี๋ยวก่อน ไหนไปดูแปลงนั้นค่ะ เนี่ย Ghost จะอยู่ฝั่งเนี้ยกับตรงนู้น เก็บลูกเหี่ยวๆมาชิมค่ะ เหมือนเดิม ขอโทษค่ะ อันนี้ มีรสเปรี้ยวเผ็ด นี่มีรสเผ็ดค่ะเผ็ดเผ็ด งั้นอันนี้ โอ้โห ดู <laughs> เหมือนมิตรผล แต่ตรงนี้มีรสเผ็ด เผ็ดจริงๆค่ะเผ็ดเผ็ดอันนี้เผ็ด อันนั้นน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่าจาไมคันนะคะจาไมแคน มันอาจจะเผ็ดน้อยกว่า Ghost Chili เมื่อกี้ชิมไปแล้วเผ็ดค่ะ ไหนลองชิมอันนี้อีกสิ ขนาดลูกเขียวๆ หูเผ็ดเผ็ดอันนี้ใช่ค่ะ ลูกเขียวๆยังเผ็ดเลย มันเหี่ยว อุ้ย คงไม่ได้เก็บเมล็ดพันธุ์มาฝากแล้วค่ะ ได้มาแค่เนี้ย แต่ตรงนี้เผ็ด ตรงนั้นต้องเป็น นั่นนะคะจาไมแคนน่ะจาไมแคน เผ็ด อันนี้เผ็ดจริงๆ แสบลิ้นเลย แต่อันเนี้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ด คราวนี้ก็จะไปเก็บพริกเผ็ดของไทยนะคะ ไว้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ